ตอนนี้กำลัง 11 โมงเช้าของวันที่ 5 เราจะปั่นไปคอนพะเพ็งกัน ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 50 กิโล
47,000
พักทานน้ำกลางทางก่อนไม่ไหว แต่น้องเขาน่ารักต้อนรับดีมากเลย รู้สึกพวกเรานี่จะ ได้แรงใจดีตลอด อะไรที่จะไปไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงตลอด โดยเฉพาะพี่เจริญ
เอาอีกแล้ว
แกไม่ได้เลย แกมีประสาทสัมผัสที่เร็วมาก
สู้สู้สู้ สู้ตายสู้ตาย
หลังจากวิ่งมา 70 โลฮะเราก็เลยพบกับเนื้อเก้งอย่างดี
เนื้อกวางเนื้อกวาง
เนื้อกวางเหรอ
เนื้อกวางแดดเดียว
เนื้อกวางแดดเดียวนะฮะโอ้โหของแท้ๆ อันนี้ฮะเราก็ หลังจากทำเสร็จแล้ว นี่ก็คือมื้ออันแสนอร่อยกลางวันของเรา เห็นไหมฮะ
ขอยืมท่าป่าโพดได้ไหมครับ
โอ้โหหลับไปแล้วเหรอครับนี่
ขอยืมท่าป่าโพด
เออ ไหนดูดิสารพัดสมิกคนหลังจากอิ่มหมีพี่มันแล้ว
ขอนอนสักพักนึงได้ไหมครับเนี่ยเขาจะเดินทางต่อแหละ
ฮะ
ดูสภาพแขน
โอ้โหดูสภาพแขนนะ นี่เนื้อเก้งเนื้อเก้งเอ้ย
หมดไปแล้ว
กวางเหลืออยู่แค่นี้ฮะโอ้โห
เป็นเมนูที่ หายหมด
ครับ อันนี้ก็คือกล้วยปิ้งใส่น้ำตาลอ้อยอย่างดี นะฮะ แต่ที่นี่ต้องขึ้นชื่อฮะเรื่องส้มตำ ว่าไงครับ
ตกลงไปต่อใช่ไหม
อีก
70 กิโล
70 หลักโอเคนี่เที่ยงนะแดดเปรี้ยงเลย
เราเพิ่งมา 6.7 เองนะ
โอ้โห
ครึ่งทางเท่านั้น
งั้นเดี๋ยวคิดดูก่อน